อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ คงจะเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว นี่สาอยู่ข้างกุฏินะมันพา ปลาตัวเล็กๆไปบิณฑบาตมาเสร็จกลับไป มันเข้าห้องน้ำพอ 7:25 ก็ออกมา เอาอาหารปลาให้ บางวันก็มีงู มากินปลาตัวเล็กๆวันนี้ก็ มีนก กระยาง ไม่เห็นตัว พอเดินมา กำลังจะหว่านอาหารไป บินออก ซอกๆมากินปลาตัวเล็ก <coughs> นั่นวิถีของชีวิต สรรพสัตว์ไม่ว่าคนว่าสัตว์ดีดดิ้น การยังชีวิตนั่นแหละ อะไรพอจะเอาเข้าปากเข้าท้องกลืนลงท้องมีลมหายใจต่อ แบบนั้น จะเบียดเบียนไม่เบียดเบียน แน่ จะทำร้ายชีวิต อาหารที่เข้าปากลงท้อง สิ่งนี้แหละเหตุและผลสิ่งพระเจ้าตรัส ปาณาติปา ไม่ฆ่าสัตว์ เพราะจิตพื้นฐานของจิตจิตใจนี้มีความเมตตา เราก็รักชีวิตคนอื่นก็รักชีวิตของเขา เราชีวิตของเราถ้าเรียนรู้เรา มันจะเบียดเบียนกับใครได้ ทำร้ายใครได้ แต่มองแล้วสุดวิสัยนะ ที่จะไปปกป้อง คุ้มครองทุกอย่างสรรพสัตว์ ชีวิตต่างๆนะ ไล่เข้าไปนะอยู่ป่าอยู่เขาการภาวนามานะ ถึงได้เห็นเหตุเห็นผลนะ มันได้เห็นอะไรนะ เห็นเหตุเห็นผลอยู่ในหัวอกของตัวเองนะ การจุติของสัตว์โลกนั่น ไม่ว่าคน ฐานะออกไปบิณฑบาต ชุมชนหมู่บ้าน ไม่ว่าตำบลอำเภอหรือจังหวัดหรือนครบาลคือกรุงเทพ วาระฐานะของแต่ละคนนะ มันต่างกัน บ้านช่องห้องหับ การแต่งเนื้อแต่งตัวเสื้อผ้าอาภรณ์เครื่องนุ่งห่ม สิ่งปัจจัยความอำนวยสะดวก สีหน้าแววตา แน่ เป็นพระเนี่ย พิจารณาไปตามสิ่งนั้นสิ่งที่ออกไปสัมผัส ไม่ว่าตาทางตา ไม่ว่าทางหูจะได้ยินเสียงไม่ว่าทางจมูกจะได้กลิ่น สัมผัสไปแบบนั้น แล้วก็รู้ว่าฐานะของแต่ละคนเป็นเช่นไร แล้วในฐานะมีคุณค่าแบบไหน นะ การเกิดขึ้นมาเนี่ย มีหมด จากต่ำๆขึ้นมาสูงสุดเป็นเศรษฐีจากเศรษฐีกลายเป็นยาตดหมดเนื้อหมดตัวแม้กระทั่งไม่ไหวจึงฆ่าชีวิต สรรพสัตว์นี่ก็เหมือนกัน ต่างคนต่างรักษาชีวิตโอ้พอเห็นปั๊บ มันมุดหนีมุดหนีงูก็มุดตาม <laughs> นก จับลอยเฉยๆโผล่มาปุ๊บจิกก็นั่น จะปกป้องทุกอย่างแม้จะเสียงกบเสียงเขียด เสียงดังแอะแอะแอะนั่นงูกลืนแล้ว คาบแล้ว ไม้เท้าไปแล้ว ถือไม้เท้าไปด้วยทำอะไรผมถึงถือ อยู่ในป่าในเขาถือไม้เท้าไปด้วยพอได้ยินเสียงนะไปห้ามศึกแล้ว มันจะกลืนลงท้องแล้ว เนี่ย ส่วนมากก็มีงูเห่าแล้วชอบ พวกกบพวกเขียด ตัวเล็กๆแล้วสิ่งนี้มันคาบอยู่มันก็ร้องเลยสิอยู่ในปากยังไม่ได้กลืน <laughs> ไปให้มันปล่อยของมัน แต่มันก็ไม่ใจร้ายนะ เขาก็ปล่อยแต่เขาไม่ขู่โฟ่ใส่เรานะ ไม้ยาวๆแยกออกจากกันแล้วไป แต่พอบางครั้งงูไปเสร็จแล้วตัวนี้ไปไม่ได้นอนแข็งเพราะโดนพิษ บางตัวก็ เต้นเข้าป่าไปไม่รู้จะยังชีวิตอยู่หรือเปล่า นั่นความเมตตาห้ามสัตว์ไม่เบียดเบียนกันไม่มีแม้มนุษย์เหมือนกัน ถ้าไม่รู้จักว่าภายในมีคุณธรรมก็ไม่ทราบนะ ถ้าพอ เห็นชีวิตตัวเองแล้วนะย่นกลับแล้วใครเราจะไปทำร้ายชีวิตผู้อื่นได้ยังไง นี่แหละอยู่ป่าอยู่เขา พิจารณาเรื่องของอรรถของธรรม ภายในจึงจะเกิดคุณธรรมขึ้นมา ถึงว่าสัตว์โลกหาประมาณได้ยังไงแล้ววาสนา สิ่งที่เราได้มาเกิดมันเป็นมนุษย์ แล้วกายที่ผ่านมาเป็นลำดับลำดาวันเดือนปี กี่ปีกว่าเราจะเกิดศรัทธา ภายในจิตใจของเราแล้วออกมาขยับออกมาประพฤติปฏิบัติจนกลายเป็นนักบวชสมณะอย่างจริงจัง ยกระดับของจิตขึ้นมาอย่างไร พอย้อนกลับมาแล้วยิ่งซึ้งเลยนะ มองเห็นอดีตแล้วมองเห็นผู้คนเห็นสัตว์โลก เรามีวาสนาไหม วาสนามาจากไหนจากการไตร่ตรองใคร่ครวญสิ่งที่ออกสัมผัสแล้วย้อนกลับมาสอนใจของตัวเอง ยกระดับจิตของตัวเองขึ้นมานะ แล้วก็มองผู้อื่นจะกล่าวหาเหยียบย่ำยังไง มีแต่ความเห็นอกเห็นใจหรือสงสารแล้วก็เป็นคติตัวอย่าง ต่อผู้คนชุมชน จิตใจไม่ว่าคนถึงสัตว์นั่น ออกไปด้วยจิต ที่เข้าใจมีแต่หลักของความเมตตาคือความสงสารก็ความเกื้อกูล นั่นล่ะภายในของจิตใจที่เปลี่ยน จากเห็นแก่ตัวกลายเป็นจิตใจที่มีคุณธรรม เราไม่เรียนกับใครนะเรียนย่นเข้ามาเรียนที่จิตใจของเรา ถ้าพื้นฐานเป็นธรรมขึ้นมาคือความเมตตาแล้ว คราวนี้วันเดือนปีชั่วโมงนาทีแม้ทุกขณะจิต ที่กระดิกหรือคิดแต่การได้รับการไตร่ตรอง จะพูดจะทำจะไปจะมามีแต่สิ่งที่จะทรงค่านะ กับ สรรพสัตว์คือจิตใจต่างๆที่จะออกไปเกี่ยวโยง นั่นคุณค่าคุณธรรมภายในที่มีถ้าไม่มีแล้วก็มันจะออกไปแบบอย่างนั้น เหมือนไปไหนก็จะ ตะกบเขาร้องแก๊กแก๊กไม่รู้จักจะเคี้ยวกลืนแล้วลงท้องตัวเองอิ่มนั่นก็ว่าอาการของสัตว์เดรัจฉาน มนุษย์ก็ไม่ต่างจากกันถ้าเบียดเบียนถึงขนาดนั้นก็จะเป็น เพราะจิตใจตรงนั้นที่เห็นกับความคิดกับความต้องการ แล้วยอมรับออกไปทำไม่ว่าคนหรือสัตว์การกระทำก็เหมือนกันนั่นคือความเบียดเบียน ทิฏฐิความเห็นของจิตใจตรงนี้จะไปทางไหนล่ะนะ ไปที่ไหนก็แหลกไปที่ไหนก็มีแต่ฟืนแต่ไฟ หาความร่มเย็นใจ นั่นจะปกคุมได้ยังไง ให้มีความชุ่มเย็น มีแต่ร้อนรุ่มมีแต่แตกแยกแล้วก็เลือดสาดเท่านั้นเอง นั่นแหละอยู่ป่า ลองดู สิ่งที่สัมมาสัตว์ไม่ว่าต้นไม้ พยายามสังเกต จนภายในมันเกิดขึ้นธรรมมันเกิด นั่นคือสติธรรมปัญญาธรรมเกิดจะน้อมเข้ามาสอนตัวเอง น้ำกักขังเท่าไหร่ก็จะไหลลงต่ำเมื่อกักขังเสร็จแล้วก็ระเหยออกไป น้ำที่ขังตามแอ่งเดี๋ยวก็เหือดแห้งลงไป เนี่ย ซึมลงไปใต้ดินอย่างนั้นก็ระเหยแล้วก็จนเนี่ยกลายเป็นโคลนโคลนแล้วก็แห้ง ฝนตกมาใหม่เป็นอีกนั่น แต่ถ้ามันล้นก็ไปต่อ จะไปแบบไหนเราไปทิศทางไหน จะตกสถานที่ไหน นั่นจิตใจของแต่ละดวงเกิดขึ้นมานะ คิดก็ไปตามความคิดกับความต้องการวาดภาพเหตุและผล ยอมรับก็ออกไปทำแต่เส้นทางที่กระทำผลลัพธ์คืออะไรไม่มีใครย้อนกลับเข้ามาสู่ด้านจิตใจนะ นั่นชีวิตที่เกิดขึ้นมา ตั้งแต่เกิดขึ้นมาเลยล่ะ ไล่ดูให้มันดีๆเกิดขึ้นมานะมองดูบรรพบุรุษมองดูปู่ย่าตายาย ผู้มีอายุขัยวัยที่มากกว่าเรา แม้ไม่ใช่ตระกูลของเราคนรอบข้างเราก็เห็น นั่น ก้าวเดินไปแบบไหนลองย่นไปดูสิเราวัยเราเท่าไหร่แล้วเราจะเป็นยังไง กับผู้ชรา ที่บึกบืนมาถึงนี่ที่เราออกสัมผัส รอแต่วันที่จะหมดลม แล้วภายในหัวอก อยู่แบบไหนจะไปเช่นไร คำตอบในใจมีไหมนั่น แต่มีแต่ความห่วงใยกังวลต่อลูกเต้าเหลนหลาน ห่วงทรัพย์สมบัติพัสถาน แล้วก็ย่นกลับมาเป็นกังวลต่อสรีระคือกายของตน ไม่อยากเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่อยากนี่นะที่จะตายเพราะความห่วงใยเพราะความรักความผูกพันต่อสิ่งต่างๆดูนะจิตใจดวงนี้ ไม่หนีจากกันแต่พอมีคนทำเข้าแทรกมันเป็นยังไง นั่นแหละย่นเข้ามากับเรานั่นเรียน ให้หมู่ได้เอาไปขบไปคิดนะ ได้ตั้งจิตไปนี่พิจารณาสติสตังอยากเผิงเผลอนะ สิ่งจะฝึกหัดนั่นแหละคือกวาดปากกวาดเช็ดถูก่อวัดปฏิบัติกิจ10 อย่างของสมณะความเป็นพระนั่นแหละ มันจะปลุกสติปลุกสติตั้งแต่จิตนี่ตื่นขึ้นมา เราตื่นขึ้นมาอารมณ์ของจิตจิตของเรามันเป็นยังไง มันหงุดหงิดหรือมันอิ่มเอิบ นั่นแต่ถ้าเรารู้จัก กำหนด แผ่เมตตาไหว้พระสวดมนต์เดินจงกรมภาวนา อบรมจิตใจแล้วก็แผ่เมตตาจิตตรงนี้ก็ตั้งแล้ว ระหว่างสายทางที่ออกบิณฑบาตทุกอย่างก็ ชุ่มเย็นไปแล้วนะหัวอกนะ ถ้าไม่เคยได้ย่นเข้ามามารู้จักอารมณ์ภายในหน้าอกตัวเองออกไปกับตาสายตาแววตามันเป็นแบบไหน นั่นแหละพอมองดูถ้าดูตัวเองออกแล้วพอมองเข้าไปสู่ในโลกแล้วจะเห็น ใครยิ้มแย้มแจ่มใสใครตื่นขึ้นมาแล้วสีหน้าแววตา ตาขุ่นตามัวนั่น มันจืดมันชืดมันหงุดมันหงิดแสดงออกภายในจิตเป็นอารมณ์เช่นไรนะเพราะเราเรียนภายในของตัวเองทั้ง เศร้าทั้งขุ่นทั้งยิ้มแย้มแจ่มใสนั่นทั้งเบิกบาน เรียนอารมณ์ภายในพอเข้าใจแล้วก็นี้จะสีหน้าแววตาของผู้อื่นเริ่มจะรู้จักแล้ว คราวนี้ฐานะมันไม่ได้เกี่ยวเลยมันเกี่ยวณเหล่านั้นหัวอก เกี่ยวข้องกับสัญญาอารมณ์อะไรที่คิดอยู่ข้างในนั่นนะ นั่นไม่ใช่ว่าจะย่นอยู่สรีระของกายตัวเอง มันสุขภาพดีหรือไม่ดีหรือย่นอยู่กับไปอยู่กับเรื่องราวของการกระทำของผู้ที่อยู่รอบข้าง ที่ได้รับภาระที่ได้เกี่ยวโยงซึ่งกันและกันหรือเรื่องที่ขุ่นมัวนั่น ไม่พึงพอใจกับบุคคลฝ่ายไหนที่ไม่ใช่ตระกูลของเราหรือเรื่องการงานหรือเรื่องหน้าที่ โอ้ยแสดงออกเข้ามา นั่นออกจากสีหน้าแววตาผิวพรรณวรรณะนะ แม้ฐานะบ้านหลังใหญ่หลังโตแต่นั่น มีวันยิ้มวันเศร้าอยู่อย่างนั้น นั่นออกบิณฑบาต จึงได้เห็นตัวเองแล้วจะเห็นผู้อื่นนะ แล้วจะเห็นแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีของเรานะมาแก้ไขมาปลด มาปล่อยแล้วก็เพิ่มในสิ่งที่ดีเข้ามาสู่ที่ความรู้ ภายในจิตใจ แต่ทางโลก ตื่นแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีที่ผ่านไป มีแต่ย่นเข้ามามีแต่เรื่องที่หมักหมมสะสมมีแต่เรื่องหนักและกังวล นั่น เรื่องที่เบาใจ มีแล้วมันก็หายไป นี่แต่เรื่องกังวลขึ้นมาใหม่ นั่นความสมหวังมีหมด ไม่ว่าทรัพย์สินเงินทองไม่ว่าบ้านช่องห้องหับที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่มนั่นรถลาทุกสิ่งทุกอย่างแต่เวลาที่ผ่านไปเป็นภาระที่ต้องได้รับแบกหามนะ ไม่เหมือนกับเรื่องของ สมบัติคืออริยทรัพย์คุณธรรมที่อยู่ภายในจิตใจ มีแต่เพิ่มเติมแล้วก็ไม่จืดจางด้วยอีกต่างหากแต่ทรัพย์ภายนอก มีแต่สิ่งที่จะให้จะเป็นเรื่องที่ปฏิบัติแล้วก็เกิดความกังวล จะนำมาใช้ เนี่ย มันเป็นแบบไหนล่ะคราวนี้ บ้านก็จะเก่า เครื่องใช้ไม้สอยเก่าเสื้อผ้าเก่า สามีภรรยาเก่า ลูกเต้าเติบโตเข้ามา บอกง่ายสอนง่ายหรือบอกยากสอนยาก แล้วความรักและความห่วงใยแล้วก็เกินกังวล นั่นสิ่งที่ได้มามันเป็นยังไงเพิ่มความเบาใจหรือเพิ่มความหนักใจ ไม่ต้องถามทางโลกรู้ดีนะ สิ่งอันนี้นะที่เราเนี่ยถึงได้เรียนสัมผัส ภายในตัวเอง ที่เราเป็นสมณะแล้วออกไปสู่ทางโลกที่เอาออกบิณฑบาตหรือเกี่ยวโยงกับชุมชนผู้คน ย่นเข้ามา นี่เอามาน้อมนำสอนตนนะเวลาเดินจงกรมนั่งภาวนา หรือจิตประวัติหรือเปรียบเทียบ ความเป็นเพศของทางโลกที่อยู่กับเรือนกับเพศสมณะที่ออกจากเรือนมาสิ่งไหนที่ทรงค่า หาความมั่นใจว่าก่อนที่เราจะหมดลมขณะยังมีลมหายใจจิตใจของเรา พึ่งตัวเองไม่แล้วรู้จักที่จะอยู่แล้วที่จะไปหรือเปล่า หรือจะยุติในการไปการมา ก็อยู่เจตนาของใจที่เราเห็นภัยแล้วก็ตั้งใจการประพฤติปฏิบัติเพื่อจะหา จิตใจที่เปิดออกจนหมดไม่ได้หลง กับความผิดเหมือนกับอดีตที่เราเกิดมาจากโลกนะ ให้หมู่กัน พากันตั้งใจ เอาละรับพรนะ ยะถาวริวหาปุราปะริปุเรนติสักลังเอวะเมวะอิโตดินัง เปตานังอุปกัปปะติอิจิตังปฏิตังตุมหังจิปะเมวะสมิจฉตุสัพเวปุเรนตุสังกปา จันโดปนะละโสยะธามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพโลโก วินาศตุมาเตปวันตรายโย สุขีดีคายุโกภวะ อภิวาทนะสีลิสะนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธัมมวาทานติ อายุวันโนสุขังบะลังภวะตุสัพพมังคลัง ลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติภาวันตุ เต นี่หมูนะ นี่ ถือหลักตั้งใจตั้งแต่เดี๋ยวนี้นะพูดให้น้อย ก่อนที่จะพูดคิดอ่านไตร่ตรองสิ่งที่พูดประโยคที่จะเกิดเอ่ยออกมาเป็นเหตุผล มีค่าแล้วรู้จักไหมว่าสิ่งที่จะเอ่ยออกไปเป็นประโยชน์อย่าพูดคิด เลยเถิด ฝึกหัดคำพูดแต่ละคำพูดให้เป็นประโยคที่มีความหมายและเป็นประโยชน์ออกไป ไม่จำเป็นก็ไม่ค่อยพูดนั่นแหละ แล้วการเดินการเหินสติสตางตาทอดสายตาลงตามสี่ศอก จับให้มันดี นั่นพอเราควบคุมกับ ตาหูนี่อายตนะของเราจมูกลิ้นกายนะ สิ่งอันนี้สำรวมนะอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนเราอยู่กับอิริยาบถ ในการควบคุมโดยมีสตินี่ปัญญานะ ในการที่มันเหมือนขับเคลื่อนสรีระที่จะไป มันก็เรื่องที่รับเข้ามาใหม่ที่แทรกไม่มีเพราะภายใน มีความตั้งและสำรวมแล้วก็มีแต่ งานที่กำลังทำอยู่นั้น นี่คือการปิดทวาร ไม่ให้อยู่ๆก็ ออกไปจ่ายตลาด ถ้าอย่างนั้นเดินไปก็มองซ้ายมองขวา นั่นหูได้ยินอะไรก็ออกไปรู้แล้วก็เข้ามามันเป็นเรื่องแล้วปรุงต่อไปอีก แต่ถ้านั้น ตาไม่ได้เห็นหูไม่ได้ยินแต่อันนี้ไม่จับสติปัญญาปัดแล้วก็อยู่กับงานของเราที่คำบริกรรมหรือการพิจารณาสภาวะอะไร นั้น มันไม่มีอะไรแทรกแล้วต่อไปสติปัญญา มันจะเข้าใจแล้วก็นี่จะแหลมคมขึ้นมานะ ปัดกวาดเช็ดตัว ล้าง บาตร อย่าเสียงให้มันเบาที่สุด เข้มงวดกวดขันตัวเองเข้ามามรรคผลนิพพานไม่ได้อยู่ที่ไหนนะ อยู่ที่เหตุและผลเอียบทในการกระทำเพราะมันต่อเนื่องตลอดจนขึ้นปัจจุบัน สติปัญญาจนกลายเป็นวัตนั่นคือสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมจำไว้ดีๆ สติปัญญาของธรรมต้องรวมมาเป็นนั่นปัจจุบันธรรมปัจจุบันจิตจิตตรงนี้มีสติมีปัญญา ทันพร้อมทันพร้อม ไม่มีเครื่องก็มีแต่ความหนุนที่จะเจริญขึ้นมานะอย่ามาถามวันเดือนปีหาถามพรรษาเข้าพรรษาออกพรรษานี่จะอันนั้นนี่ผมไม่ค่อยชอบ ที่จะพูดอย่างนั้นเพราะเหตุผลขึ้นปัจจุบันขึ้นทันที ผิดก็ผิดนั่น หลงทิศก็หลงทิศนั่นพอย้อนกลับมันหลงทิศเดี๋ยวนี้อยู่ในถนนหนทางที่ความปลอดภัยให้รู้จักตัวนี่คือปัจจุบันกว่าจิตจะย่นแล้วก็หดมาอยู่กับตรงนี้นะ จำไว้ดิผมอยู่ไม่อยู่ก็ช่างขอให้อยู่กับข้อวัดปฏิบัติที่ครูบาอาจารย์แนะนำ แล้วพวกเราจะนำไป สู่เส้นทางที่ความเจริญของใจของเราจากการประพฤติปฏิบัติในตัวของจิตใจของเราเองนะ เอาละเอา นี่พวกเราเดี๋ยวกินข้าวแล้วก็ถึงได้คุยกันนะ ที่นี่จริงๆแล้วไม่ให้ใครขึ้นมาอันนี้ก็ นัดมา ขึ้นมาหาหลวงพ่อ <laughs> คือว่าทางมันอันตราย มันชันอย่างนี้นะนั่นละที่ไม่ค่อยให้ใครเข้ามาใส่บาตรพกห่อ แล้วก็ถึงเวลาจากพ่อเจอหลวงพ่อนู่นไปเจอส่วนห้อมลงไปวันพระ แต่วันนี้เดี๋ยวเราคุยกัน กราบพระพร้อมกันไป
อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอธิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังพุทธัมมังอธิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอธิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ลูกเณรยังไม่สอนลูกน้ำเหรอ ยังไม่สอนพ่อน้ำเหรอ สอนยัง นั่นสอนหน่อยสิอภิปูชยา ใช่ไหมล่ะ มันเพี้ยนตรงนั้นนะ <laughs> กับเทกับเดนะเข้าใจไหม นะไอ้ให้สบายนะไม่นั้นหรอกเด้อ ไหนอะไรนะ อะไรนะ มาช่วยขนอาหารนี่ละ มา